เจอลุคนี้นะคะของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์เข้าไปค่ะ ดูเหมือนว่าจะทำให้หนุ่มๆเขาหวั่นไหวนะคะ เรียกว่าอดใจไม่ไหวค่ะ จนต้องเข้ามาปาหัวใจให้กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ และก็ครั้งเดียวก็ไม่พอด้วยนะคะ ต้องเข้ามา2ครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่าเบาได้ก็เบานะพ่อหนุ่ม เพราะว่าแอดค่ะไปพบนะคะ แฟนบอยหน้าตาดี1อัตราค่ะ ของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์เข้านะคะ โดยเจ้าตัวค่ะก็มีการนะคะเข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับภาพในเซตนี้ค่ะ แล้วก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ให้ถึง2รอบกันเลยทีเดียวนะคะ เลยต้องขอไปส่องประวัติสักนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะเขาเป็นใครนะ เพราะเจ้าตัวนะคะดูเหมือนว่าจะ crazy ลิซ่ามากๆค่ะ นอกจากจะกดติดตามแล้วเนี่ย เมื่อคืนค่ะลิซ่าโพสต์ภาพน่ารักน่ารักเซตนี้ลงไปนะคะ ก็ตามเข้ามากดถูกใจค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ถึง2รอบกันเลยทีเดียวค่ะ โดยประโยคแรกนะคะที่คอมเมนต์ค่ะก็คือ I love you นะคะ พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจถึง6ดวงค่ะ เท่านั้นก็ยังไม่หนำใจนะคะ คอมเมนต์เพิ่มอีกค่ะว่า we love you แล้วก็อีโมจิหัวใจนะคะ ตาเป็นหัวใจอีกต่างหากค่ะ แหมเขาเป็นใครกันละเนี่ย ถึงได้มาปาหัวใจใส่ลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราแบบรัวๆแบบนี้นะคะ อย่างกันนั้นเลยค่ะ ขอไปตามสืบดูประวัติสักนิดหนึ่งค่ะ ก็ปรากฏว่าก็ไม่ใช่ใครอื่นนะ เพราะว่าเป็นหนุ่มไต้หวันค่ะ ที่ชื่อว่า Xu Kaihao ค่ะ เป็นอดีตเด็กฝึกจากรายการ Idol Producer นะคะ ในปีคศ 2018 ค่ะ ซึ่งก็เป็นรุ่นเดียวกันกับช่ายสวี่คุนนั่นเองนะคะ มีนาค่ะถึงได้หน้าตาดีเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มี skill การเต้นที่ดีมากด้วยค่ะ ดูเหมือนว่าหนุ่มคนนี้ค่ะจะชื่นชอบน้องลิซ่าเอามากๆเลยนะ ทั้งตามไปดูคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็มีการเต้นคลิปปูหนีบ epic ค่ะ แล้วมีการตัดต่อนะ คู่กันกับน้องลิซ่า แล้วก็โพสต์ลงใน IG ของตัวเองอีกด้วยค่ะ ก็ส่องประวัติมาแบบคร่าวๆนะคะ ส่วนสูงก็ 173 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก 64 กิโลกรัมค่ะ เกิดที่ประเทศไต้หวันนั่นเองนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยหนุ่มสาวชาวไต้หวันนี่ก็ชื่นชอบน้องลิซ่ามากเป็นพิเศษเหมือนกันนะ มีทั้ง fanboy fangirl นะ อย่างคุณเลนนี่หยานะคะ หรือหวังตาลู่นี่ก็โหชื่นชอบน้องลิซ่ามากๆค่ะ แล้วก็คราวนี้ค่ะมี Xu Kaihao เพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ เสน่ห์แรงจริงๆเลยนะคะ ลูกสาวของเราค่ะแอดก็เอามาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวค่ะ เมื่อคืนนี้น้องลิซ่ามีการโพสต์รูปภาพนะคะ เซตนี้ออกมาต้องบอกว่าน่ารักจริงๆเลยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า